ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปัญหาที่ซ่อนอยู่ของการจัดเก็บภาษีในประเทศไทย ในยุคที่เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการปฏิรูประบบภาษีกลายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และควรติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของรายได้ประเทศ แต่ทำไมการปฏิรูปภาษีครั้งนี้ถึงสำคัญ และมันจะส่งผลต่อประชาชนทั่วไปอย่างไร ปัญหาที่ซ่อนอยู่ของการจัดเก็บภาษี ในปี 2568 กรมสรรพากรได้จัดเก็บรายได้รวม 2,335,300 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้น 3.0% เมื่อเทียบกับปีก่อนแต่ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 37,200 ล้านบาท หรือ 1.6% ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการขาดเป้าหมายนั้น มาจากภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT จากการนำเข้าและภาษีอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าและกำลังซื้อที่อยู่อาศัยที่ลดลง ค่าลดหย่อน ปัจจัยที่ทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำกว่าที่ควร หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นคือ ค่าลดหย่อน ที่กระจายและไม่มีกรอบที่ชัดเจนผู้เสียภาษีสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนเต็มทุกรายการทำให้วงเงินรวมที่สามารถลดหย่อนได้สูงถึงล้านกว่าบาทต่อคนรายการลดหย่อนที่มีวงเงินสูงมาก เช่นการซื้อกองทุน RMF 500,000 บาท และ SSF 300,000 บาท ทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น การปฏิรูปภาษี วิธีแก้ไขปัญหา รัฐบาลได้มุ่งมั่นที่จะปฏิรูประบบลดหย่อนภาษี เพื่อให้มีความชัดเจนว่า แต่ละปีไม่ควรเกินเท่าไหร่การปฏิรูปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการปัญหาด้านวินัยทางการคลัง โดยเป็นการดูเรื่องรายได้ของรัฐบาล และคาดว่าการปรับลดหย่อนจะช่วยให้ฐานภาษีของประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างมาก หากมีการบังคับใช้ระบบดิจิทัลในการจัดเก็บภาษี คำถามที่ควรถาม การปรับลดหย่อนภาษีจะส่งผลต่อกลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำอย่างไร การให้ค่าลดหย่อนเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมบางเรื่องที่รัฐบาลต้องการจูงใจ ให้ประชาชนทำจะส่งผลต่อนโยบายสาธารณะอื่นๆอย่างไร การปฏิรูปภาษีครั้งนี้จะส่งผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวอย่างไร สรุป การปฏิรูปภาษีครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้ามาดูเรื่องการบริหารงานจัดเก็บรายได้อย่างจริงจังแต่ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบด้านเพื่อให้แน่ใจว่าการปฏิรูปนี้จะส่งผลดีต่อทั้งประชาชนและเศรษฐกิจไทย ในระยะยาวการปฏิบัติตามนโยบายและการติดตามผลอย่างใกล้ชิดจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้การปฏิรูปภาษีครั้งนี้ประสบความสำเร็จ